ปัญหานี้นะคะ อย่างแรกเลยอ่ะมาจากความรู้พื้นฐานทางด้าน vocabulary เนี่ยรู้ไม่จริงรู้ไม่แตก อาจจะรู้ว่าคำนี้แปลว่าอย่างนี้ แต่ว่าเขานึกภาพไม่ออกอ่ะอย่างเช่นคำง่ายๆนะคะที่เจอบ่อยๆในข้อสอบคำว่า persistent persistent เนี่ยมันแปลว่าพากเพียรนะคะซึ่งความหมายเนี่ยนะคะแนะนำเลยว่าถ้าจะหาคำศัพท์ใน dictionary ขอให้เป็น English to English นะในเอ่อ dictionary เนี่ยก็จะบอกนะคะว่า persistent เนี่ยมันคือการ work hard without stopping นะคะก็คือการมุมานะการทำไม่หยุด ซึ่งเด็กบางคนเนี่ยนะคะก็ไปทำข้อสอบแล้วก็ผิดข้อนี้ตรงที่ว่าน้ำไหลไม่หยุด เราจะใช้คำว่า persistent water flow เงี้ยไม่ได้ละนะคะอันนั้นไม่เหมือนกันนะคะ persistent มันมันเป็นลักษณะไม่หยุดแบบว่าขยันไม่หยุด เราจะไปใช้กับน้ำไหลไม่หยุดอันนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันคือพื้นฐานคำศัพท์อะค่ะที่เด็กแต่ละคนเนี่ยถูกเรียนมาเนี่ยเคลียร์ไม่เท่ากัน เขาอาจจะมีความรู้เรื่องคำศัพท์ เขาอาจจะรู้จักศัพท์เยอะมาก แต่เขาไม่ได้เข้าใจจริงนะคะซึ่งถ้าเขาเข้าใจคำศัพท์จริงๆเนี่ยมันจะทำให้การอ่านของเขาว่า flow แล้วก็คิดออกมาทันทีที่อ่านนะคะสิ่งนี้จะช่วยเขาได้ให้เขาว่าอ่านไม่ติดติดขัดขัดการอ่านติดติดขัดขัดอ่ะเกิดจากการที่เขาคิดไม่ทัน ไม่ได้เกิดจากการ struggle ใน language นะคะมันเกิดจากคิดไม่ทันอย่างเนื้อเรื่องที่ที่เด็กจะติดบ่อยๆอ่ะก็คือเรื่อง natural science นะคะเวลาที่ออกว่ามีการทดลองนะคะอย่างเช่นไปเจอไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ตัวเล็กมากนะคะเออมันมีลักษณะคล้ายกับ Tyrannosaurus Rex นะคะแต่ถึงมันจะตัวเล็กยังไง และระหว่างที่เล่าเรื่องอะค่ะเขาจะไม่ได้ อ้างชื่อไดโนเสาร์ซ้ำๆๆๆเขาจะมีการบอกว่า this creature นะคะหรือ this this oddity ไอสิ่งแปลกประหลาดนี้ มันก็เป็นการเท้าความถึงไดโนเสาร์ตัวเดิมนะคะซึ่งตรงนี้อะค่ะเราควรจะฝึกให้เด็กนักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็รู้อุบายในการอ่าน เมื่อเขารู้trick อุบายในการอ่านอ่ะมันจะทำให้ความคิดเขา flow และเขาจะอ่านไม่ติดติดขัดขัดอย่างแน่นอนค่ะ